จะเป็นอย่างไรเมื่อ G-Man Skibidi โดน Scientist Toilet หักหลัง เลยทำให้ต้องมาสู้กับ Titan Cameraman และ titanspeakerman นั่นเอง ฮะ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ยทำไมพวก Skibidi ถึงออกมาเยอะกันขนาดนี้ เฮ้ยนี่มัน Scientist Toilet ดิ
ฉันล่อมันมาตามแผนแล้ว จัดการมันเลย
หยุดนะเจ้า G-Man แกจะไปไหน
เอาล่ะพวกแกจัดการฮะพวกแกจะไปไหนนั่น
โชคดีนะจีแมนนี่แหละคือแผน
พวกแกจะต้องชดใช้ที่ทำกับฉันอย่างนี้ เอานี่ไปกิน
ระวังตัวด้วย Titan Cameraman เดี๋ยวฉันจัดการเอง
นั่นแกจะทำอะไรของแกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
แกมองไปทางไหนของแก เอานี่ไปกิน
เออเออเฮ้ยพวกแกจะต้องตายอยู่ที่นี่กับฉันยังไงล่ะ
ไปลงนรกซะเจ้า G-Man
ว้าเอ้ยแกคิดว่าแกจะฆ่าฉันได้ลูกไม้แค่นี้เหรอ
งั้นลองนี่หน่อยเป็นไง นี่นะ นี่นะ เอาไปกิน ยังไม่พอ ขออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนี่นะ งั้นต้องเจอนี่ เสียบเขาให้เป็นยังไงล่ะ งั้นเจอของแรงหน่อยเป็นไง เออ เออ ฉันว่ามันน่าจะตายแล้วนะพวก เออ เฮ้ย อย่าแหยง เฮ้ยนั่นเสียงอะไรนะเฮ้ย Skibidi Bomb เราติดกับมันแล้วหลบไป titanspeakerman เออเออ เออ เป็นไงบ้าง Titan Cameraman เออ เออ ฉันว่า ฉันว่าฉันยังไหวนะพวก เออ แต่ตอนนี้ไม่น่าจะไหวแล้ว